โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยอยู่เลยไหมครับ เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยผมผมได้ก็เนาะตามที่เราได้เนื้อซอมบี้มาตรงนี้เนี่ยครับก็ได้มาประมาณเยอะแล้วแหละเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อซอมบี้พวกนี้ไปแลกกับอ่า เอ็น พี ซี นะครับทั้งหมดของเอ่อทั้งหมดนี่เลย ไม่รู้ว่ามันจะแลกได้ทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่า เอ็น พี ซี มันมีเอ่อข้อจำกัดในการแลกอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาไว้นี่ไปเลย เอาไม้มาด้วย เออ ไม่อยากจะเก็บไม้ไว้ที่นี่ เอาหินมาด้วย เผื่อบางทีต้องการหิน เดี๋ยว part นี้นะผมเราจะมาสร้าง เอ่อ คอกหมู แบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างคอกหมูกันดีกว่า เนาะ โอเคปะตามนั้นปะขึ้นไปข้างบนก่อน ขอไปสร้างคอกหมูก่อนละกันนะฮะ <laughs> ก็ยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้นานแล้ว เออ เปิด เออ อะไรนะเขาเรียกว่า เปิด on Minecraft ไว้แล้วก็ไปนั่งฟังเพลง แหม่เป็นอะไรที่แจ่มเหลือเกินนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคปะ ได้เวลาที่เราจะต้องกลับไปที่บ้านแล้วฮะ เดี๋ยวสวิตช์กดได้ ว้าวแม่การมีรถไฟนี่มันสะดวกสบายเหลือเกิน <laughs> หวัดดีแมงมุมตามมาให้ทันเหรอเพื่อนแหมนายคิดว่านายจะตามเราทันเหรอเพื่อนเอ้ยแม่รางรถไฟโอ้เจอเอ่อ creeper ด้วยครับฮัลโหล creeper นายอย่ามายุ่งกับเราเลยนะเราขออยู่ตัวคนเดียว โอ้โห มีหมูตรงนี้ หมูในตรงนอกคอกก็มีครับ หมูนอกคอก เออ หมูนอกคอกฮะ แป๊บนึงนะ ขอลงไปข้างล่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปขยายฟาร์มตรงนู้นด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เออเราจะมาทำ เออไปเดี๋ยวต้องไปเก็บผลผลิต ต้องไปเก็บอะไรเยอะเลยอะ part เนี้ย อืม เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ หลายคนถามทำไมพี่เว็บครับ พี่เว็บเสาร์อาทิตย์ลงคลิปน้อยจัง <laughs> ทำไมคนชอบถามแบบนี้วะ <laughs> ทำไมพี่เว็บเสาร์อาทิตย์พี่เว็บลงคลิปน้อยจังเลยอะครับ พี่เว็บลงน้อยคลิปจังเลยอะคะ ก็อยากจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ทำไมผมถึงลงคลิปน้อย <coughs> ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย เพื่อนผมจะไม่อยู่ เข้าใจปะคือเพื่อนอะจะไม่อยู่บ้าน ก็คือเขาไปทำงานกัน เพื่อนผมเขาจะทำงานนะ เออ บางคนเขาก็ทำงาน บางคนเขาก็เรียนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนผมส่วนมาก แล้วก็จะได้เจอกันก็เสาร์อาทิตย์ ถูกปะ แล้วพอเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปเล่นกับเขาเว้ย ก็เลยไม่มีเวลาอัดคลิปให้ เนาะ ส่วนมากผมก็เลยจะ เฮ้ย ใจเย็นสิ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เออ อย่าระเบิดนะ เดี๋ยว มึงมาไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะหลบ หลบ หลบ โชว์ตาย นะครับ ก็เลยแบบไม่มีเวลามาอัดคลิปให้ตอนเสาร์อาทิตย์ ก็เลยส่วนมากก็จะอัดจันทร์ถึงศุกร์ อะไรจะทำนองนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่ยังไงผมคือผม ไม่ ไม่ว่างอ่ะ คือเราอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนทุกวันถูกป่ะ เออ นั่นแหละ ผมก็อยากจะเล่นกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาอัดคลิปให้ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ นั่นไง บอกแล้ว <coughs> แลกแป๊บแป๊บ อืม มันก็ไม่ให้เราแลกแล้ว ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย ตัวนั้นไม่มีควรขึ้นเหรอ ฮะ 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 <laughs> ทำไมมันพูดอย่างนี้วะ อันนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมีแผนที่หลายแบบจัง ดูดิ ยี่สิบห้ามันแล้วแผนที่หนึ่งอัน เฮ้ย น่าสนว่ะ มันคืออะไร เดี๋ยวดูตัวนี้ดิ เอาตัวนี้ตรงตัวที่เราแลกไปนี่หว่า มีตัวอื่นอีกไหม อยากจะได้ตัวอื่นเพิ่มอ่ะ ไม่มีแล้วล่ะ โอเค ไม่มีไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวเราเอานี่ไปเก็บไว้ก่อน อ้อย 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 อืม ต้อง ต้องลำเลียงการเก็บผลผลิตนะ เฮ้ย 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 ไปะ เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งนู้นแล้วก็กลับไปเก็บตรง ตรงเครื่องไอ้นั่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือยังนะ แต่ก็ขอให้มันโตแล้วกัน ไอ้ฟาร์ม ฟาร์มผักพวกแถวนี้มันก็เริ่มจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะสร้าง สร้างที่เก็บ อ่า พวกฟาร์มฟักทองไว้ฝั่งนี้ด้วยแล้วกันเนาะ เอาไหม สร้างแบบฟาร์มเก็บไม่งั้นก็ฟาร์ม ฟาร์ม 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 สร้างฟาร์มแกะไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าแถวนี้เหมือนจะมีแกะใช่ไหม นู่นน่ะ เออ เดี๋ยวเราจะมาสร้างฟาร์มแกะเป็นสีๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการแบบแกะอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว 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 เอ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย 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 อ๋อ มันเป็นละมุนสัมผัสนี่มาลืม โอเค ช่างมันแล้วกัน ขุดไปเลย อืม ได้เป็นบล็อกแตงโมนี่แหละดี ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย เอาไว้ไปตกแต่งครับผม อืม เอาไว้ตกแต่ง ไม่งั้นก็ถ้าเราอยากกินตอนไหนเราก็ทุบออกมากินแค่นั้นแหละ โอ้โห แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆหวานๆ <laughs> อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะครับ แล้วก็ทุบไปเลย นี่แหละคุณค่าที่คุณคู่ควร อ่า ทุบออก ทุบออก เก็บมา แล้วก็ทุบให้กระจายกระจ่างกระแจ้งกระเจิงอะไรให้หมดเลยครับ อ่า ทุบ ได้เก็บแล้ว ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอามาปลูกคืนด้วยนะ นี่แหละมันเสียเวลาตรงมาต้องมาปลูกคืนนี่แหละ เออ แล้วไอ้ อ่ะ อ่าฮะ เอาเดี๋ยว เอ้า ทำไมหมูมันเดินตามเราอะ เอาหมูกินมันฝรั่งด้วยเหรอ เดี๋ยว เอา เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว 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 เฮ้ย หมูกินมันฝรั่งด้วยเหรอ เฮ้ย ทำไมหมูกินมันฝรั่งอะ เวอร์ชั่นก่อนๆมันไม่กินมันฝรั่งไม่ใช่เหรอ ทำไมเวอร์ชันนี้หมูมันกินมันฝรั่งอะ อ้าว อ้าว โอ้โห งงเลยทีนี้กู <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมูมันกินมันฝรั่งด้วย เวอร์ชันอื่นมันไม่กินไม่ใช่เหรอ ฮะ อ้าว อยู่อยู่อยู่หมูมากินมันฝรั่งเฉยเลย ไอ้บ้า ให้ตายเถอะ หมูกินมัน เดี๋ยวเอามันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหมูมันมาแย่งกิน ไม่ได้ มันพวกนี้นะครับผมเอาไว้เก็บไว้กินตัวเองนะ <laughs> ทำไมถึงว่าต้องเก็บเอาไว้กินเฉพาะตัวเองก็คือมันมันสามารถเผา คือมันสามารถเอาไปอบแล้วมันก็สามารถเพิ่มได้เยอะเท่าๆกับพวกเนื้อเลยอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะเก็บไว้ เอาไว้กินตัวเองดีกว่าเพราะเวลาเราไม่มีอะไรกินอ่ะเข้าใจปะ เออเอาเก็บไว้กินตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืมมันมันมันจะได้แบบไม่ต้องไปเปลืองเนื้อสัตว์เยอะ you know อ่ะเดี๋ยววางก่อน อ่าเมล็ดข้าวมา อ่ะวางเต็มที่เลยเรา อ่ะยัดยัดไม่มีตัวอะไรเดินมานะ เอาแล้วหมูมันกินข้าวไหมวะเอาหมูไม่กินข้าวครับผม <laughs> หมู โอ้ตกใจนึกว่าหมูจะกินข้าวด้วย เออนึกว่าหมูจะกินข้าวด้วยให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย หมูกินมันฝรั่งใครคิดวะ หมูมันกินแครอทหมูมันไม่ผมไม่เคยเห็นหมูมันกินแครอทนะเว้ย ผมเห็นแต่หมูมันกินลำอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่เขาแบบได้มาจากโรงสีข้าวอ่ะไอ้ลำอ่ะ <laughs> ลำอ่ะคือบ้านผมก็เลี้ยงหมูไงเออผมไม่เคยเห็นแม่ผมเอามันฝรั่งให้หมูกินเลย อื้อหือมันแพงปะมันหรือว่ามันแพงวะเขาเลยไม่เอาให้กินให้ตายเถอะอ่ะอ่ะวางวาง กระจายพื้นที่ ไอ้บ้าโอเค ยัดเข้าไปให้เต็ม อืมพื้นที่เราจะได้ดูดี ดูดีมีสไตล์โอเคเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โห เรียบร้อยสำหรับการอ่าปลูกนะครับแล้วก็ไปไปต่อ แม่เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปเก็บในบ้านก่อนไหม เออเดี๋ยวต้องไปเก็บในบ้านส่วนพวกนี้ก็ปล่อยมันโตไปดีกว่าครับเราอย่าเพิ่งไป ยุ่งอะไรกับมันมากเออดูดิอันนี้มันยังไม่ไหม้เลยเนี่ยดูดิ <laughs> มันไม่ยอมไหม้ให้เลยเนี่ย เอ่ออันนี้ฟักทอง อันนี้แตงโมเหรอแตงโมไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ข้าวแล้วก็เมล็ดข้าว อันนี้มันฝรั่ง แล้วก็แครอท แครอท แครอทโอเคแครอทเอาเอานี่มาดิ เอานี่มามึงเก็บผิดที่ละเดี๋ยวเถอะ อ่ะโอเค แล้วก็เอานี่มายัดไว้ตรงนี้ครับผม อ่ะยัดไป ปึ๊บโอเคแล้วก็เอาแครอทครับผมมา อ่าให้หมูกันเพราะตอนนี้เราไม่มีประชากรหมูเลย <laughs> ประชากรหมูเรามันน้อยน้อย น้อยแสนน้อยเหลือเกินโอเคเรียบร้อย <laughs> ต่อแถวกันใหญ่ แหมอยากจะ featuring ให้ตายเถอะโอเคปิดไว้ ปะเอาไปเก็บครับผม <laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรเอาไปเก็บ อ่าเอาเก็บไว้ปะดังนั้นเราก็ไปที่เครื่องตรงนู้นเลยแล้วกันเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีเครื่องจ้าผมว่าเราขยายหมู่บ้าน เอ บี ซี หน่อยไหม ผมว่ามันจะแคบเกินไปหรือเปล่า เออมาแล้ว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 มันโตบ้างหรือยังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ทำไมพังอ่ะ เอ้าทำไมอันนี้พังอ่ะ อ้าว ใครพังวะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปเอาไอ้ที่เคียวมาพรวนดินกัน อยู่ๆพังเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โถจะพังก็พังเอากันง่ายๆอย่างนี้นะ อ้าวตัวกดตัวทีพิมพ์เหรอ <laughs> ตกใจ นึกว่ากด enter พิมพ์ เออ โอ้ย เซ็งเซ็งไป งั้นเราก็ได้ครับผม เปิดดูซิ ว่าไอ้นั่นเราอยู่ไหน นี่ไง อยู่ๆมันพังได้ไงวะ เออ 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 ช่างมันแล้วกันเนาะ <laughs> ช่างมันแล้วกันเนาะ ไป กลับไปที่เดิม เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรดี เครื่องอะไรดี อ่า เราต้องไปทะเลทรายว่ะ ตอนนี้ผมต้องการต้นกระบองเพชรเว้ย เออ ต้นกระบองเพชร เราต้องไปที่ทะเลทรายแล้วเราจะทำเครื่องปั๊มกระบองเพชรกัน อ่า เป็นไงความคิด แต่ว่าทะเลทรายมันอยู่หนใดนี่สิ เออ มัน มัน มันอยู่หนใดวะ หรือว่าเราจะไปหา enchant อ่า หา หาแร่ไหม ผมว่าเราไปหาเพชรดีกว่าปะ อืม ทำไมถึงพี่เวฟถึงต้องไปหาเพชรนะครับ ถ้าจะถามก็ คือผมอยากไปหาเพชรก็เพราะว่า เพราะอะไรวะ <laughs> เอาเดี๋ยว มึงจะไปหาเพชร มึงลืมเฉยเลย เออ ไม่ไม่ไม่ คือจะไปหาเพชรเพราะว่าอย่างนี้ เอ่อ คือจะพูดยังไงดีอะ มัน มันอยากได้เพชรอะเพิ่มแล้วก็มาทำ enchant ให้มันได้ละมุนสัมผัสถูกป่ะ แล้วเราก็เอาละมุนสัมผัสเนี่ยไปขุด อ่า น้ำแข็ง แล้วเราได้น้ำแข็งเยอะๆ เราก็จะทำเป็นถนนทางแบบ เป็นราง รางของน้ำแข็งอะ เข้าใจป่ะ เออ ซึ่งผมอยากได้มากเลยเว้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ปล่อยบ้านไว้ก่อนเนาะ เพราะตอนนี้อาหารการกินของเราทุกอย่างมันก็ อยู่รอดปลอดภัย เออ อยู่รอดปลอดภัยอยู่แล้ว มันก็มีกิน กินดีอยู่แล้ว กินดีอยู่ดีอ่ะ เออ มันไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วอ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะลองเดิน เอ่อ ข้ามไปฝั่งนี้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมันลืม <laughs> เดี๋ยวมันลืมทางให้ตายเถอะ สี่หกศูนย์เนาะ โอเค เดี๋ยวมันลืมทางกลับบ้าน ไม่ได้ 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 เดี๋ยวจำทางกลับบ้านไม่ได้พอดี ต้องมาร์กจุดไว้ด้วย เดี๋ยวมันลืม เดี๋ยวมันลืม ไม่ได้ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยแกะเยอะมากอะไรแถวเนี้ย เออ มันน่าจะฆ่าไปสักตัวนะ แม่อยากจะเฉาะหน้าแกะเหลือเกิน เออ ไป เดิน มุ่งหน้า โอเคครับ ก็ต้อง sorry กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จน่ะ เออ ก็ไม่รู้จะให้ทำไงอ่ะ คนมันเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็มา cast เกมลอยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะเข้าใจปะไอ้เหี้ยกูทุเรศกว่านี้มี อีกไหมเนี่ย นัก cast เกมที่ทุเรศที่สุดแล้วมั้งกูเนี่ย โอเคปะขึ้นไปข้างบนครับ ขอเจอทะเลทรายข้างบนก้อนภูเขานี้ โอ้โห เจอจริงด้วย โอ้โห ทะเลทรายเหรอวะเนี่ย ทำไมมันเล็กจัง <laughs> ให้ตายเถอะนี่บ้าเลย โอ้ย แถวนี้มีก้อนกรวดเยอะเลยอ่ะ เออว่ะ แถวนี้มีก้อนกรวดเยอะมาก น่าจะไปในซีรีส์ เอ็น พี ซี เนาะ น่าสเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไบโอมน้ำแข็งทำไมมาอยู่ที่นี่ เฮ้ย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  เอ้า ทำไมไบโอมน้ำแข็งมาอยู่ตรงนี้อะ อ้าว จังสั้นก็ดีแล้วครับ เสือ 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 อุ้ย โอ้โห ลาวาเต็มเลย โอ้โห แถวนี้มันเหมืองชั้นดีปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกออกชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วน้ำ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  อุ้ยบ้าเอ้ย โดดไม่ดูตาม้าตาเรือ โอ้ยเกือบตายแล้วไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวถ้าเราทุบตรงนี้มันจะ อะ อ๋อตกใจนึกว่าหินจะไม่ร่วง ปะ เดินต่อไป เพื่อสันติราษฎร์ของเราชึบไปโดดขึ้นตรงนี้ วางบล็อกเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บโอเคนี่ทุบทุบทุบ โอเคแล้วก็เฮ้ยจะโอเคขึ้นมาข้างบนได้แล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องไต่ไต่เกียร์ขึ้นไปด้วยนะ <laughs> ต้องไต่ไต่เกียร์ขึ้นไปด้วยนะโอเคมาแล้วจ้าหวัดดีเอเวอเรสต์เรามาหานายแล้วนะเอเวอเรสต์โอ้เอเวอเรสต์อยู่ตรงนู้นว่ะ อันนี้ไม่ใช่เอเวอเรสต์เหรอ อันนี้มันทำไมมันต่ำจัง <laughs> รู้สึกว่ามันจะต่ำเกินไปนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องการหาทางลงที่แบบรวดเร็วอะ เฮ้ยจุ๊บโอเคน้ำมีน้ำหน่อยก็ดี เจอซอมบี้กับเอ่อ creeper แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมืองที่มีลาวาซึ่งอันตรายไม่เอาเราไม่เข้าไป ไหนมีตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอแล้วก็มีเอเวอเรสต์อยู่ตรงนี้ครับผม <laughs> ตั้งชื่อภูเขาได้เฟี้ยวมากเอเวอเรสต์นะฮะ <coughs> เพราะว่ามันสูงจริงสูงจริงอันนี้คืออะไรอะป่า อ๋อเป็นป่าครับ ผมว่าเราลงไปในป่าดีไหม ลงไปตรงนี้แล้วขุด ขุดดิ่งเออ ขุดดิ่งเลยขุดดิ่งไปหาเหล็กหาเพชรอะไรเงี้ย แล้วเราค่อยขึ้นทีหลังอะไรประมาณเนี้ย ปะปะงั้นเดี๋ยวลองลองมันต้องลองแล้ว อืมมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไงมันต้องขุดเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมมันมาแล้ว ลาก่อยนะแมงมุมไม่ได้กินหรอก ลาก่อยแมงมุมไม่สามารถลงบล็อกแค่นี้ได้นะครับมันต้องลงสี่บล็อกนะ แมงมุมถึงจะลงได้เพราะฉะนั้นเราก็รอดไป <laughs> เออเพราะว่าเราเรารอดไงโอเคตอนนี้เราไปที่ วาย ห้าสิบแล้วฮะ สี่สิบแปดแล้วครับผม ยังไงต่อสี่สิบหกแล้วครับผมตอนนี้ สี่สิบสามแล้วเดี๋ยวเรา โอ้โหเราก็มาเจอเหมืองว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอปิดน้ำในเหมืองกันได้ไหม แล้วก็ทอส จิบหายแล้วไม่ได้เอาไม้มาด้วย เอ้ยอะไรซอมบี้ ซอมบี้อ้าวจิบเอออย่ายิงกันอย่างนั้นสิเดี๋ยวเราใจเย็นๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอย่าอย่ามายิงตามหลังสิโอ้โหโอ้โหมึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางตันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โคตรแรงเลยเมื่อกี้กดวิ่งไม่ออก อุ้ยอันตรายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบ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 เฮ้ยเจอลาพีต้องขุดออกไปไว้หน่อย เออเออตาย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  หวังว่ามันคงไม่ตามมาใช่ไหม โอ้โหไอ้บ้าไอ้ซอมบี้แล้วก็ skeleton เยอะมากเลยเมืองนี้ แต่ว่าถ้าเราจะสู้กับมันถามว่าเราสู้ได้ไหม อยากจะบอกตรงนี้ตรงๆว่า ไม่ได้ <laughs> มันเยอะเกินอ่ะเราต้องไปเอาดาบมาก่อนอ่ะ งั้นเราต้องรีบวิ่งแล้วก็ไปต่อบล็อกแล้วก็เอาดาบเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยจึ๊บไปแล้ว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 เวฟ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 ตรงไหนวะตรงไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจใจเย็นใจโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นกูมาจากตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โอ้ my god เดี๋ยวเอ้ย เอ้ยชิบหายแล้วกูมาจากตรงไหนวะเอ้ยนี่ไงนี่ไงรีบหนีเลยรีบหนีเลยด่วนๆอย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงโอเคโอเคโอเคถอยถอยทับถอยทับถอยทับมันรู้สึกอันตรายไม่ได้โอ้โห มอนมอนเยอะมากอะข้างล่างอะ โอ้โหมอนเยอะจนกูกลัวเลยเดี๋ยวเหอะ ข้างบน แมงมุมไปไหนละ คงไม่มาแล้วใช่ไหมแมงมุม โอเคขอไม้แล้วกัน <laughs> ต้องการไม้มาคราฟนะครับผมเป็นโต๊ะคราฟเนาะ โต๊ะคราฟเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ นี่มา วาง แล้วก็คราฟเป็นแท่งไม้โอเค แล้วก็ นี่กูไม่คิดจะเอาเหล็กมาเลยใช่ไหม โอเคงั้นเราก็เอาไม้ไปก็ได้ <laughs> เอาไม้ไปก็ได้เออขอเอาไม้ไปกันหน่อยก็ได้เออไปไปอืมถึงแม้เราไม่ได้เอาเหล็กมาก็ไม่เป็นไรเราขอแค่เอาไม้แล้วเราไปขุดเหล็กใต้เหมืองก็ได้ ให้ตายเถอะไอ้แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวข้ากำลังจะลงไปหาเจ้าแล้วนะ รอข้าแป๊บหนึ่งจะได้หรือเปล่า skeleton ซอมบี้ creeper โอ้โหเสียงมันร้องดังมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยจะขอโดโดหนึ่งอันโดหนึ่งอันแล้วโดโดสองอันโดสามอันโดสี่อัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดสองสามอันสี่อันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมาอย่าโดนยิงนะอย่ายิงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยนี่ไงโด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  โอเค ปะปะกลับไปตั้งหลักก่อน อืมกลับมาตั้งหลักตรงนี้ก่อน มันรู้สึกไม่ปลอดภัยให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวขอเอาเหล็กก่อนนะเฮ้ยตรงนี้มีทางไปต่ออ๋อไม่มีนี่ว่ะ มันก็ทางเดิมนี่ว่ะ อ่ะโอเคครับเอาเอาถ่านด้วยเอาถ่านด้วย อืมคุณค่าที่คุณคู่ควร โอเคได้ถ่านมากี่อันวะสิบสองอันงั้นก็ เอาโต๊ะ craft มาวางเลยกันเมื่อกี้เกือบ craft โต๊ะ craft ใหม่แล้ว อือหือเกือบไปแล้ว เอาวางแล้วก็รอครับผมแค่นี้เราก็จะมีดาบ ที่สามารถเอาต่อกรกับ skeleton แล้วก็ซอมบี้ได้แหละ เป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยแป๊บหนึ่งนะขอขยับ ขอขยับไอ้นี่แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอขยับไอ้นี่แป๊บหนึ่งหนึ่งนะเราก็รอเผาไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันไว้แป๊บหนึ่งนะ ผมมาขยับคอมอีกเครื่องนึงอยู่เหมือนจอมันจะดับนะครับ Oh my god Oh my god holy shit โอเคมาต่อ แม่มันรู้สึกอิ่มเอมอิ่มเอมใจเหลือเกินนี่ไงได้มาแล้ว มากูคราฟเลย เฮ้ยว่าไงซอมบี้ skeleton creeper เอาใหม่ป่ะอยากจะเจอหรือเปล่าอยากจะเจอไหมมีดาบแล้วนะเว้ย เออเจอได้ อ่ะหันเป็นไม่มองไม่มองเหรอครับยิงมาทำไม ฮะชอบยิงชาวบ้านชาวช่องเขา เอาอยู่ไหนกันหมดวะ อ้าว นั่นไงพอมีดาบมันหนี พอไม่มีมันสู้ ไอ้พวกซอมบี้นี่มันขี้ดื้อจังวะ ขี้ดื้อขี้ดื้ออืมขี้ดื้อแปลว่า เอ่อซนนะครับผมซนก็คือแบบเด็กดื้อเออขี้ดื้อ <laughs> ขี้ดื้อทำไมต้องเป็นขี้ด้วยวะเอองงกับภาษาอีสานบ้านกูเหมือนกันนะเนี่ยโอเคอ่ะตรงนี้มีอ่า เหล็กครับผมทุบเลยเราต้องการฟาร์มเหล็ก you know ป๊าบป๊าบได้กี่อันได้แปดอันโอเคเอาไปเผาไว้แหมเหล็กที่บ้านก็มีเยอะแยะนะแต่ไม่ใช้ไงอินดี้ อ่ะมาเผากัน เอออันไหนวะ <laughs> นี่ไง <laughs> ก็หาอยู่โอเคอ่ะเดี๋ยวขอคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับไปแล้วฮะเดี๋ยว อันนี้เอาทิ้งไหม ไม่ต้องการหรอกเนาะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินเออแล้วก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับ หกแสน subscribe ลาก่อนจ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวมันเผาเสร็จหรือยังเนี่ย ต้องคราฟชุดใหม่เพิ่มไหมเนี่ยเหมือนมันจะพังกันหมดแล้วนะ